อันแรกเซฟเห็นด้วยผิวเลยเบียว
ครับ อ่า คุณมามองค้อนไม่ได้นะคะ
เนี่ย แล้วก็เอ่ออีกอันหนึงเป็น หล่อแล้วกันนะ
เอ้ย อันนี้พี่ก็เห็นด้วยเหมือนกัน เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยยกมือค่ะ นี่
เอ้ยไม่เห็นด้วยเยอะอยู่นะ
ถือโทรศัพท์อยู่ถือโทรศัพท์อยู่ และอีกหนึ่งคำ
อัน อันสุดท้าย
ครับ
อืม
เขายืนและเขายืนหล่อรอละ
แอค
โห สามคำเขาหันหันไปถามว่า พี่หัวเซฟเรื่องอะไร ฉันเห็นนะเมื่อกี้ใครถ่ายคลิปเอาไว้รบกวนพิมพ์แฮชแท็กให้ฉันได้ฉันหน่อย แบบว่าคัดลอกมานะ เขาอ้อนอยู่นะแล้วมีอะไรอีกครับ
เอ่อ อ่ะ ชนครับ
อะไรนะคะ
ขี้งอน
งอนอ่าขี้งอน
ใช่ ใช่ก็ถ้าทุกคนเห็นเห็นกันในนั่นแหละครับ
ไม่อยากจะพูดเยอะ
แล้วก็
แล้วก็ ส่งสายตาละตอนนี้
อ่ะ มันก็คือคำเดิมน่ารัก
อ่า เอาใครเห็นด้วยยกมือค่ะ
โหทีนี้เห็นด้วยกัน
เนี่ยเล่นด้วยนะ
น้องใครอ้อนสีไหนลองอ้อนสีเซฟลองอ้อนสี
อย่าลืมเล่นแฮชแท็กกันนะครับ
เออเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเซฟพูดใช่ไหมคะแล้วอู่อู่เป็นแบบคือเซฟเป็นเป็นเสียงอู่อู่เป็นท่าอ้าวเอาเอาเอา
อันนี้ชมชอบครับชอบ
เอาอันนี้นะโอเคนะโอเคนะอ่ะทุกคนวิดีโอพร้อมนะคะ ห้าสี่ สักก็จะเป็นที่อู่พูดเอาไม่ใช่
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยว ผมพูด
เซฟเซฟพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำท่า
อ่าเอาไงเอาไงดี
อ่ะ
เอาไงดีคะเอาไงดีคะโอเค
แบบอ้อนๆอันนี้อ้อนๆ
อ่ะอ่อนๆอ่ะสามสองหนึ่งเริ่ม
อย่าลืมไปเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะครับ
มันไม่น่ารักหรอกทุกคน
จริงเหรองั้นลองสลับไหม
อ่ะได้ครับ
อ่ะลองสลับลองสลับเอา พร้อมสามสองหนึ่ง อ่ามาพร้อมค่ะ
พี่อยู่หลังหูทำไมอ่ะ
สิ่งคุณไงเขาจะเป็นร่างคุณ
เอาอย่าง เอาเลย
อ่ะแล้วพร้อมพร้อมสามสองหนึ่ง
สิ
action
อย่าลืมไปเล่น
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะนักแสดงยังไม่พร้อม แล้วพูดอย่างเร็วเลยอ่ะเอา อ่ะพร้อมสามสอง ฉันว่านี่ได้นะเธอสาม สองหนึ่งเริ่มค่ะ
อย่าลืมไปเล่นแฮชแท็กด้วย
เมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
เดี๋ยว ไหนบอกน่ารักน่ารักไงเอา
เป็นแบบน่ารักสไตล์แมนแมน
ใช่
อ่า อ่ะแล้วอันไหนอันไหน มีแล้วเลือกมาแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้ นี่กำลังศึกษาอยู่ explore ว่าไหนดียังไงซิน่ารักทุกอันเลยเลือกไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย
จริงๆเลือกยากอ่ะเพราะว่าแบบทุกอันเขียนดีหมดเลยครับ
เนาะ ใช่ แล้วแบบน่ารักมากก็จะเป็นความในใจเป็นความเป็นห่วงหรืออาจจะมีคำถามอะไรอย่างงี้นะคะอยู่ที่โพสต์อิทนะคะ
พี่อยู่จะเอาอันนี้ไหม
เดี๋ยวให้เขาคิดกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
กี่อันพี่อยู่หยิบมากี่อันละ เหลืออีกสองใช่ไหม
แล้วคือแต่ละคนนั่งลุ้นแล้วนะคือแบบว่าโพสต์อิทของฉันเปล่า แต่ว่า
เติมน้ำมันใช่
ใช่เหมือนเติมน้ำมันให้ตัวเอง
จริงๆนะเพราะว่าเราเหมือนแบบรถไงแล้วเราแบบอุ้ย รู้สึกน้ำมันหมดแล้วอะไรอย่างงี้เรามาเจอพี่ๆเราแบบอุ้ยเต็มถังเลย
อ่า เออ
อืมอันนี้จริงๆครับแบบผมดีใจมากจริง
ครับก็ขอบคุณนะครับที่เอ่ออยู่กับพวกเราครับก็ อยู่ไปนานๆนะ อย่าลืมยิ้มด้วยล่ะบอกให้เซลพี่อุ๋ยยิ้มมา
ๆอุ้ย อย่าร้องนะครับนั่นนั่นอย่า
การเล่นเกมนะคะสิบท่านคือเราจะมีเล่นเกมทั้งหมดสองเกมด้วยกันเกมที่หนึ่ง สี่ท่านเกมที่สองหกท่านค่ะ
ได้มาสองใบพอดีเลย
ได้มาสองใบครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ก่อนครับสองครับสองพี่เก้า
หมายเลขสองค่ะ
เย
หมายเลขสองคุณเก้านะคะเล่นเกมท่านที่หนึ่งค่ะ
้
สามสิบสามครับหนึ่งชื่อกล้องครับกล้องจิโร่ปะเนี่ย
หมายเลขสามสิบสาม
เอาที่กล้องมา หกครับหนึ่งครับคุณตาม
นี่ไงพี่บอกแล้วเป็นพี่ไปจริงค่ะเป๊ะนะคะโอเคค่ะอีกสามคนสุดท้ายค่ะ
เฮ้ย
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ห้าครับหนึ่งครับคุณแอนเนสครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ไหมคะ
ใครอ่ะอัน
อ๋อนะคะชื่อถูกใช่ไหมคะ
ชื่อชื่อหนูได้ไหม
พยักหน้าสิคะ เบอร์ห้านะคะสองค่ะ ท่านถัดมาค่ะหมายเลขสิบคุณก้อยค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะคุณวุฒิพงศ์ค่ะหมายเลขสิบหกนะคะคุณแม่น้องเซฟเบฟอูอูนะคะชื่อน่ารักมากนะคะกติกาก็คือนะคะเดี๋ยวพี่ต่างจะทำการนับเขาดาวห้าวินาทีผู้ผู้บอกใช้ใจอย่างเดียว ผู้บีบอะไรกันนับห้าค่ะ
อุ้ยบอกแผนผมได้ยังไงครับ
นับสี่ค่ะ นับสามค่ะ นับสองค่ะ หมดเวลาค่ะคุณคุณเพิ่งมาเริ่มบีบก่อนหมดเวลาแล้วค่ะตอนนี้ค่ะหมดเวลาในการคุยแล้วนะคะ อ่ะเราจะให้ทดลองเล่นไหมคะหรือเอาเลยเล่นเลยไหมอ่ะโอเค
พร้อมครับ
เล่นเลยพร้อมไหมครับทีม
พร้อม
ทีมคุณเซฟนี่ดูแบบน่าเชื่อถือมากนะคะเป็นการเป็นงานบีฟหนึ่งและยี่สิบเจ็ดทีมที่ชนะเนี่ยได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน และทีมผู้ชนะคือทีมของ ทีมของ และทีมผู้ชนะคือทีมของอูอูค่ะ คุณเซฟคะ คุณ standby เลยมาค่ะ เพลงเศร้า ยืนซึมเลยนะคะ
ไม่เป็นไร
ปลอบใจแล้วปลอบใจแล้ว
ต่อทางนี้ก่อนเฉย
อ๋อ
อุตส่าห์โอ้นะ
โอเค
โอ้
อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีสติ๊กเกอร์ให้นะคะก็คือคนละสองดวง โอเคพร้อมฮะมาแล้วนะคะเรื่องทำโทษน้องนะคะก็จะค่อนข้างเร็ว คิดไว้แล้วนะเอาถ้าถ้าคิดตอนแรกตอนที่คุณคิดว่าตอนแรกจะเป็นตรงจุดไหนที่ถามเขาว่าจะโกรธหรือเปล่าชี้ชี้ก็ได้ชี้เฉย
จะปักเอ้ยจะแปะ ปักเลยปักเลยจะแปะกลางหน้าผาก
ตรง อ๋อ เดี๋ยวงอนนะร้องไห้นะ
ไม่ใช่แค่น้องนะพี่มีนด้วย
โอ้ อ่ะไหนดีจ๊ะ นี่ emotion ร้องไห้หน้าเศร้ามาเลยนะคะ อืมเอาจุดที่เห็นที่เด่นชัดที่สุดนะครับ
อันนี้
อ่า
แพ้แล้วต้องทำ หนึ่งสองสามโอ้
มีท่าด้วยเลย และรูปหัวใจจะอยู่ตรงส่วนไหนของผู้พ่ายแพ้ ตรงไหนนะคะ ข้างซ้ายข้างซ้าย นี่ แปะไปเลยสิคะ อ้าว นี่ ได้แล้วนะคะผู้พ่ายแพ้นะคะแต่ได้หัวใจไปฉันงงมากนะคะ
ไม่ค่อยสะใจเลยครับ
นะ
อย่าอย่าว่าผมนะแม่แม่ทุกคน มาหมีนะครับมาหมีต้องเซฟอย่าตีผมนะ
ออนไว้แล้วนะบอกให้โอเคเดี๋ยวให้ให้น้องเอ่อ number twenty-nine ค่ะยี่สิบเก้า twenty-nine โอเคเชิญค่ะ โอเคครบหกท่านนะคะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาต ขออนุญาตทำการอธิบายกติกาก่อนนะคะขออนุญาตกติกานะคะของเราเนี่ยก็คือเกมนี้ชื่อเกมว่า I love you คุณทั้งหกท่านจะได้ทำการจ้องตา นะคะทำการจ้องตากับเซฟ และอูอูนะคะเอาไหนลองจ้องตากันดูซิต้องเขาจ้องกันยังไงนะเวลาจ้องนานอ่ะ
โอ้
เริ่มการจ้องตากับอูอูนะคะหรือว่าน้องเซฟนะคะหนึ่งท่านค่ะเกมนี้ไม่มีการจับเวลาค่ะคือ
ครับผม
หรือเอาท่าแบบไหนได้หมดได้หมดเอาที่คุณว่าได้ เอาล่ะนะคะเหมือนเหมือนอนาคอนด้าเมื่อกี้เลยนะคะที่เขาบอกถึงคือยังไง เอา <laughs> ได้ได้ได้แล้วคุณก็ต้องตากันสามสองหนึ่งเริ่มค่ะจ้อง
ได้ครับ
ทำทำท่ารูปหัวใจด้วยทั้งคู่ ใช่ใช่คุณคุณสามารถแกล้งเขาได้กระพริบตาได้
อ่าได้ได้
อ่าแต่ว่าน้องเซฟห้ามกระพริบตานะ
อย่างเงี้ยมีแผนจะแก้
โอเคสามสองหนึ่งเริ่ม กรรมการดูให้ด้วยนะคะเราพิมพ์เต้า
ก็พริบตาแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้คุณกระพริบละคุณแพ้จบเกมละจบเกมแล้วโอเคแต่ว่าในในกรณีที่ว่าเป็นเอ่อ โอ้ กรรมการเคี่ยวมากนะคะกรรมการต้องดูลัคกี้แฟนถ้ากระพริบตายกมือเลยนะคะ เอาละใครไม่ไหวฉัน
กระพริบแล้ว
กระพริบตาแล้ว